สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้เราจะพามาชมดอกไม้น่ารักน่ารักสีฟ้านะคะ ก็คือต้นฟ้าประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ฟ้าประดิษฐ์นะคะก็เป็นพืชคลุมดินนะคะ ใช้ปลูกแทนหญ้า ปลูกเขาเนี่ยจะทำไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ โตเร็วนะคะ แล้วก็ทนแล้งนะคะ ทนชอบเอ่อชอบแดดจัดน่ะ เวลาเขาก็จะออกในช่วงที่มีแดดนะคะ ถ้าไม่มีแสงแดดเนี่ย ดอกเขาก็จะหุบนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่สวยนะคะ ปลูกในกระถางก็ได้ ปลูกลงดินก็ได้ ในกระถางเนี่ยบางคนเขาก็จะชอบปลูกในกระถางแล้วก็แขวนให้ฟ้าประดิษฐ์เนี่ยห้อยระย้านะคะ แต่เขาชอบแดดนะคะ ต้องตากแดดอย่างน้อยครึ่งวันตอนเช้าก็ได้ ตอนบ่ายก็ได้นะคะ หรือแดดทั้งวันก็ได้ค่ะ อันนี้เพิ่งซื้อมานะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีดอกค่ะ เอ่อ การขยายพันธุ์เขาเนี่ยก็ด้วยการปักชำ เอ่อ ก็ชำยอดนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่สวยน่ารักนะคะ ปลูก เราปลูกกับพื้นดินก็ได้ ปลูกแล้วเนี่ยหญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ฟ้าประดิษฐ์เนี่ยก็สวยงาม ดอกก็น่ารัก แล้วก็ปลูกแล้วเนี่ยเขาก็มีอายุหลายปีนะคะ ไม่ต้องปลูกบ่อยๆ ฟ้าประดิษฐ์เนี่ยก็เป็นไม้ที่สวยนะคะ แต่เขาไม่ชอบแฉะนะคะ ถ้ามีน้ำขังเนี่ยรากของเขาก็จะเน่า แล้วก็ทำให้เขาตายได้นะคะ ฟ้าประดิษฐ์ก็มีประโยชน์เป็นไม้แขวน ไม้คลุมดิน ทำให้หญ้าขึ้นนะคะ อ่า ถ้าใครสนใจนะคะ ลองมาปลูกฟ้าประดิษฐ์ก็ง่ายดีนะคะ เขาก็ปลูกง่าย ปลูกไม่ยาก แล้วก็รักษาดูแลก็ไม่ยากด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ